สวัสดีจ้าพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องกะทิเซาะกราวเขยไทยสะใภ้เยอรมันเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้กะทิพาพี่น้องมาสวนอุ่นรักอีกแล้วแต่ว่า พามาปลูกหอมเนาะพี่น้องเนาะลงหอม ยังไม่กล้าลงพักอย่างอื่นเนาะพี่น้องเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะหนาวมาอีกไหมเนาะทักทายอยู่เยอรมันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือลงหอม หอมนี่หอมแบ่งนะพี่น้องหอมแบ่งมาจากประเทศไทยเนาะหอมแบ่งของ เอ่อยายเฉียบเนาะแม่ของกะทิกะทิก็เอามาหลายคันตอนแรกคิดว่า จะได้แค่ร่องเดียวเนาะพี่น้องเนาะที่ไหนได้ได้สองร่องกว่าเลยเนาะพี่น้องนี่ เป็นหอมแบ่งกินใบเนาะพี่น้องเอาไว้ไปดอง ปลูกเสร็จไปแล้วร่องหนึ่งอันนี้ร่องที่ ที่สองเนาะส่วนร่องนี่เราจะ อ่าปลูก ปลูกถั่วเนาะถั่วนั่งน่ะ ให้ให้แม่ให้ยายเนาะพี่น้องเนาะส่วนอันนี้ก็คือ เอ่อเตรียมดินไว้เมื่อวานเอาขี้ม้ามาโรยๆเนาะแล้วก็ พรวนดินเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือ หอมแบ่งเห็นไหมนี่หัวงามๆเลยเนาะพี่น้อง พอที่ก็ปลูกเรียงแถวไปแล้วนะ ก็ยังไม่เสร็จเนาะก็เลย มาทักทายเป็นวิดีโอ เออมาไลฟ์สด YouTube จังนิดหนึ่ง วันนี้มาทำหลายอย่างเนาะพี่น้องวันนี้แดดดี เออเราก็ออกมาทำหลายอย่างเลยจ้ะ เนาะขออนุญาตตั้งกล้อง นี่ หอมแบ่งก็เป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง หอมแบ่งประเทศไทยเอง ดูซิว่ามาปลูกอยู่เยอรมันจะออก เขาเรียกอะไรลงหัวหลายเหมือนเหมือนบ้านเองไหมเนาะพี่น้องเนาะเห็นไหม คือปลูกอยู่ประเทศไทยน่ะอยู่โคกหนองนาของกระเทียกลีบหนึ่งก็ได้ประมาณห้าหกหัวเลยนะพี่น้อง สี่หัวอย่างน้อยเลยนะสามหัวเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูอยู่เยอรมันเนาะว่า หัวเดียวเนี่ยเราจะได้กี่กลีบเนาะพี่น้อง เป็นหอมเลยเนาะพี่น้องเด้อนี่ไม่ใช่หอมแดงหรือว่า อะไรเป็นหอมเลยเนาะแต่ว่าหัวใหญ่ ถ้าเราไม่ปลูกก็เดี๋ยวมันจะฝ่อเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันก็เริ่มงอกมาแล้วเห็นไหม มามาลุยกันเนาะอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรหลาย อันนี้ก็เป็นเอ่อของ เครื่องมือ เอามาจิ้มจิ้มดินเนาะพี่น้องเนาะเพื่อที่จะได้ ลงอันนี้ไป กะทิไม่ตัดจุกออกเนาะพี่น้องเพราะว่า ถ้าตัดจุกออกเขาก็จะโผล่ใบมาเร็ว คืออากาศมันยังไม่นิ่งเนาะกะทิไม่แน่ใจว่ามันจะหนาวหรือเย็นมาอีกไหมก็เลยให้เขาห่อหุ้มไว้แบบนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะเขาก็สามารถที่จะ ออกใบแบบนี้มาได้คือกันเนาะ เออให้เขา ค่อยๆออกมาของเขาเองเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าเราอยากได้เร็วๆเราก็คือ ตัดตัดจุกมันแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะงอกใบมาเร็วเนาะ แต่สำหรับกะทิก็คือเรายังมีเวลาอยู่เนาะพี่น้องเนาะเรายังมีเวลาในส่วนตรงนี้อยู่ เราก็ยังไม่ต้องตัดมันดอก มาเลยจ้า วันนี้ ตากแดดเหมือนเดิม ไม่กลัวดำดำไม่กลัวนะพี่น้องเลยนี่ กะทิก็ใช่เครื่องมือนี่เนาะจิ้มไปแบบนี้เลย นี่ก็เรียงแถวไป เดี๋ยวเวลาเขาออกใบเราก็จะมาพรวนดิน เรื่อยๆเนาะ ดินก็จะได้ร่วนเขาจะได้ลงหัวได้ ได้เอ่อเขาเรียกอะไร ได้สวยเนาะเราก็ต้องช่วยเขา ทีก็จิ้มไปแบบนี้ เรียงแถวไปเนาะพี่น้องกะเอา เออ วันนี้ก็มาตัดหญ้าดาได้วันนี้ ทำหลายอย่างเลยเนาะ ไม่รู้มองเห็นกันไหม เดี๋ยวจับกล้องดีๆก่อนเนาะถ้าอย่างนั้นเร็ว เออนี่เนาะพี่น้อง หอม ที่ก็จิ้มไปอย่างนี้เลย นี่เนาะดินซุยอยู่พี่น้องดินซุย เรียงแถว ตรงไหมนี่ ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรเนาะ ของตัวเองดอก จึบจึบ นี่เนาะ เรียงไปเลยจ้า ประมาณนี้แหละพี่น้อง เออ มาเรามาลง ลงมือกันเลยเนาะนี่ ลงมือที่จะเห็นไหมหัวงามเลยเนาะ นี่ ปลูกเรียงไปพี่น้องนี่เรียง ใส่ไปในหลุมอย่างนี้เลย นี่เนาะเดี๋ยวเขาก็ จะงอกของเขาเองเพราะว่าเขาก็ติดรากมาหลายคันเนาะ เห็นไหมนี่ รากเขาก็เริ่มออกมาแล้ว ก็เหลือเด้นี่พี่น้อง ปลูกไม่หมดพื้นที่ เขาเรียกว่าอะไร <coughs> พื้นที่ก็ยังมีหลายอยู่เดี๋ยวก็ค่อยหาบ่อนปลูกอีกเนาะ เออที่ก็หมุนซ้ายหมุนขวาหา หาเอาเนาะพี่น้องเนาะ มาเสียบเสียบกันเข้าไปเลย ในดินเลยเนาะ ปลูกหอมมัน หอมแบ่ง ลงกลีบหนึ่งดูซิว่า จะได้กี่กลีบเนาะเราก็มาลุ้นด้วยกันนั่นแหละ นี่ก็เหลือหลายอยู่ ก็สำรองไว้ก่อนว่านี่คงไม่ได้ลงหมดเนาะเพราะว่า เหลือเหลือก็เก็บไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เผื่อมันตายหรืออะไรเราก็ได้เอามา เอ่อปลูกเพิ่ม เออ เราต้องมีการ สำรองไว้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือ ส่งหน่วยรบพิเศษมาก่อนเนาะ ว่านางจะรอดไหม นี่เนาะเขาชี้ก็ลงดินไปเลย เรียงแถวไป ตามที่เราแบบว่า เอ่อ <coughs> ทำเอาไว้เนาะพี่น้อง เป็นหวัดก็ยังไม่หายเลย แต่ไม่ได้เป็นไข้เนาะมันแค่ออก ไอคอกไอแคกพี่น้อง เสียบเสียบไป นี่แหละ มันก็งามทุกปีเด้อพี่น้องค่ะลง กะทิก็ได้กินหอม กระเทียมทุกปี อยู่เมืองนอกก็ปลูกอยู่เมืองไทย ก็ปลูกเด้อพี่น้องเนาะเป็นคนชอบ ทำเกษตรเนาะ ปลูกเองมันก็ดีพี่น้อง มันอยากได้กินอะไรเองก็ปลูกอันนั้นเอาเองหิวเองก็ กินได้เลยเนาะ ช่วงนี้อะไรมันก็แพงเลยพี่น้อง อะไรที่ทำเองได้เราก็ ทำไปก่อนเนาะ ลงเรียบร้อยหมดแล้วยังเหลืออยู่ ก็ไม่เป็นไรนี่ได้อีก ได้อีกร่องหนึ่งด้วยเนาะพี่น้องเลยได้อีกร่องหนึ่งอยู่เนี่ย เดี๋ยวค่อยหาดูพื้นที่เนาะที่เราจะลง อืม เสร็จแล้วก็ที่ก็จะถมดินเนาะ เออเสร็จแล้วเราก็จะถมเห็นไหมนี่เราเรียงไปอย่างนี้ ไล่ไป คือวันนี้ก็ดีต่อใจเห็นไหม แดดดีบรรยากาศสวนก็ น่าอยู่เนาะนี่นี่ก็คือ ตัดหญ้าเนาะพี่น้อง เห็นไหมตัดหญ้า เรียงแบบว่าสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ เออ นี่แหละ บรรยากาศก็ดีต่อใจอย่างนี้เอง มา เสร็จแล้วเนาะพอกะทิเอาหัว เอาหัวหอมเนี่ยหอมแบ่งลงไปแล้วเนี่ยเห็นไหม เป็นรูๆอย่างงี้กะทิก็ ปัดดินอย่างงี้เลยเนาะพี่น้อง ให้เขากลบลงไปเลย นี่ กลบลงไป เสร็จแล้วเราก็จะได้ รดน้ำเนาะพี่น้องซุยๆ รดน้ำให้เขาชุ่มเดี๋ยวเขาก็จะ งอกใบมาอีกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้แดดร้อนคักเลยวันนี้ วันนี้ร้อนไม่รู้พรุ่งนี้จะหนาวหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ ไล่เลียงลงไปเลยจ้า ที ผักสลัดก็เอาลงดาวันนี้ผักชี เอออันไหนที่มันทนหนาวได้ กะทิก็ลงไปเลยเนาะ จะได้ทยอยกินเนาะพี่น้องเนาะ ไม่งั้นเรามาปลูกพร้อมกันทีเดียวก็ พอมันงอกหลายเองก็กินไม่ทันอีก เครื่องมืออุปกรณ์ ได้เลยดิ เห็นไหม เออเรียงแถวเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตวาง วางกล้องเออ โอ้ย นี่เนาะถมถมไปเลย จะได้ไปตัดหญ้าต่อเนาะพี่น้องเนาะ อืมได้ไปตัดหญ้าต่อ ขยันจนแหละ มันชอบด้วยเนาะ จริงๆถ้าเราไม่ชอบเราก็จะขี้ข้านเลยพี่น้อง อันนี้ก็ที่ชอบไง ก็เลยแบบว่า ขยันไง ชอบทำเนาะมันเลยไม่ได้ เหนื่อยเราก็พัก จะว่าไม่เหนื่อยก็เดี๋ยวไม่เชื่ออีก ก็เหนื่อยอยู่ แต่เราก็พักไปในตัวได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เรียบร้อยจ้า แล้วเราก็จะมาลดน้ำเนาะพี่น้องเนาะทีนี้ เราก็จะมาลดน้ำ นี่อุปกรณ์เรา ในวันนี้ที่เราเอ่อ ปลูกหอมก็มีเท่านี้เนาะพี่น้อง อุปกรณ์ที่ใช้ ปลูกหอมเดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อน สำเร็จเสร็จไปแล้วเนาะ ก็ยังเหลือหอมอยู่ อันนี้ก็เป็นคลาดอย่างดีเนาะเป็นที่เกาะพร้อมแล้วก็เป็นที่พรวนดีเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้ซื้อไป ให้พ่อกับแม่อยู่บ้านเนาะอันนี้ดา เออทักทายเนาะพี่น้องเนาะปลูกหอมแบ่งวันนี้ มีความสุขกันหลายๆฝากติดตามเด้อ ปลูกหอมปลูกนั่นปลูกนี่เจริญเติบโตแล้วก็จะมาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆเนาะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ